มา วันนี้ช่างตั้มจะพามาดูนะครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับของยี่ห้อ NPV รุ่นแรกๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้ซื้อไปใช้ได้ประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะครับ พอดี หมดประกันแล้วแหละจริงๆเราประกันให้แค่ปีเดียวนะครับแต่นี้ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำกันนะครับคือซื้อไป ก็หมดประกันแล้วก็เลยบอกว่าให้เอามาดูให้นะครับ คือ คลิปนี้นะครับคือจะมารีวิวครับว่าสินค้าของยี่ห้อ NPV ทำไมราคาถึงจะสูงกว่าทางท้องตลาดนิดนึงนะครับ สูงกว่าท้องตลาดนิดนึงแหละทำไมถึงสูงกว่านะครับ คือประสิทธิภาพหนึ่งเลยประสิทธิภาพดีกว่าแน่นอนนะครับเรามาไล่ดูนะครับ ของที่ท้องคือเราจะไม่ ไปเขาเรียกว่า ไปพาดพิงแบรนด์อื่นแล้วกันนะเราพาดพิงของที่สิ่งที่เราขายอยู่แล้วกันนะ เอาเป็นว่า ยี่ห้อ NPV นะครับ คือหนึ่ง แบตดีครับ เป็นแบตลิเธียมดีเลยอย่างดีเลยนะครับ ก็คือเรามาดูแบตกันก่อนแล้วกันนะอย่างนั้นก่อนไหนๆคุยเรื่องแบตแล้วเห็นไหมครับแบตนี้ ใช้มา2 ปีแล้วนะครับใช้มาเกือบ2 ปีแล้วแบตยังดีอยู่นะครับยังสวยงามอยู่เห็นไหมครับยังดีเก็บไฟบรรจุไฟยังดีนะครับค่า IR ยังดีอยู่นะครับ ผมก็วัดค่า IR ค่าอะไรเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างยังดีอยู่หมดนะครับคือตัวนี้ที่เสียก็คือขั้วตรงนี้นะครับ คือการใช้งานไปนานๆมันจะอาจจะมีความชื้นแล้วก็เวลา ไปห้อยอยู่มันอาจจะมีเขย่าครับสายหลุดขั้วหลุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราผมจะทำการ mark จุดให้นะครับ arc ให้ แล้วก็ ให้ลูกค้านะครับประกอบคืนให้ลูกค้า คือหนึ่งนะครับแบตนะครับ แบตสปอตไลท์ยี่ห้อ NPV นะครับ สองเป็นคือไฟสปอตไลท์มันเป็นระบบ6โวลต์นะครับ ดูนะครับ แบตก้อนเดียวนะครับแบตลูกนี้นะครับเป็นก้อนเดียวนะครับ 3.7 โวลต์นะครับ แบตเป็นแบต 3.7 โวลต์ ให้ไปดู ราคาในแอปส้มได้เลยนะครับเฉพาะแบตก้อนเดียวนะครับรวมส่งก็ร่วมๆ600นะครับเฉพาะแบต2ก้อนนี้ครับ แบต2ก้อนนี้นะครับเราซื้อในแอปส้มมานะครับแบต2ก้อนนี้ร่วมๆ 1,200 1,200 ฝ่านะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องแบตดีแน่นอนนะครับโอเคใช้งานผ่านแน่นอนผมรับประกันแล้ว คือเพราะว่าของทุกอย่างก่อนที่จะขายผมได้มาทดลองถอดดูเองแล้วครับประมาณช่วงแรกๆเลยนะครับที่เอามาเข้ามาขายใหม่ๆผมก็ว่าผ่านนะครับแล้วมาดูครับดูพวกเม็ดหลอดนะครับ ดูบอร์ดควบคุมกับเม็ดหลอดนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดใหญ่แล้วก็ เขาจะเคลือบซิลิโคนมาเห็นไหมครับ เขาจะเคลือบซิลิโคนมากันความชื้นนะครับ เห็นไหมครับบอร์ดจะเป็นกันความชื้นแล้วเป็นเม็ดใหญ่มากเลยครับแล้วก็พวกนี้จะค่อนข้างจะเคลือบมาแล้วมันจะไม่โดนความชื้นมันจะไม่เป็นสนิมนะครับค่อนข้างจะทนดูนะครับอายุการใช้งาน เกือบ2 ปีแล้วสภาพยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นกระจกแท้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับแผง ตัวของยี่ห้อ NPV ที่ทำมาส่วนมากจะเป็นแผง 30 วัตต์นะครับ แผงค่อนข้างจะใหญ่นะครับ กว่าทางท้องตลาดนะครับ กว่าการท้องตลาดก็คือราคาอาจจะหนีกว่ากันถูกกันนิดเดียวถ้าไม่เยอะหรอกถ้าสเปคเดียวกันนะ แต่แผงค่อนข้างจะเล็กนะครับ แผงเขาไม่ใช่แผงเล็ก ก็คือแผงเล็กก็คือเวลาแดดอ่อนๆนะครับฟ้ามืดๆอย่างเงี้ยความชาร์จแบตเข้าน่าค่อนข้างจะยากอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยคือเต็มช้านะครับแต่ถ้าแผงใหญ่ก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ มันได้เปรียบอยู่แล้วการชาร์จเวลาแดดอ่อนแดดอะไรครับวนได้ชาร์จแบตเต็มง่าย แบตเต็มง่ายก็อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ แต่อันนี้นะครับชุดนี้รับ200 วัตต์อันนี้นะครับ ผมรับรองเลยอยู่ถึงเช้าถึงสว่างเลยครับ แบตก็ยังไม่หมดนะครับ คือรับรองนะครับ เพราะว่า ทุกคนเอาไปติดตั้งนะครับทุกลูกค้าก็ตอบรับกลับมาดีครับ ชุดหลังนี่คือรุ่นนี้จะไม่ได้ผลิตออกมาแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นใหม่แล้ว รุ่นใหม่นี่ก็ถือว่าขายดีนะครับ ราคาถูกลงแต่ก็ขายดีมากนะขายไปหลายร้อยชุดแล้ว ยังไงก็ ช่างตั้มก็ฝากไว้เป็นคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะซื้อสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ยี่ห้อ NPV นะครับ มาที่ร้านได้เลยนะครับ มาปรึกษามาคุยได้ที่ร้าน มาดูราคาได้นะครับ ซื้อจำนวนเราก็ราคาช่างก็มีราคาลูกค้าหน้าร้านก็มี ถ้าซื้อจำนวนเราก็มีราคาลดให้นะครับ ส่ง คือถ้าส่งต่างจังหวัดก็อาจจะมาคุยกันว่ากี่จำนวนเท่าไหร่อาจจะถ้าตัวเดียวค่าส่งเท่าไหร่2ตัวส่งฟรีไหมอะไรไหมเดี๋ยวก็ทักมาคุยกันได้นะครับ แต่ก็ อันดับหนึ่งเลยคลิปนี้ที่ผมมาทำคลิปนะครับ ก็อยากจะให้ลูกค้าเลือกครับเวลาเลือกซื้อสินค้าสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับหนึ่งครับอย่าไปดูที่ราคาถูกเกินไปนะครับคือก็สว่างบางทีก็ 4-5 ทุ่มก็หมดแสงและแสงก็มีแค่เรืองๆนะครับแต่ถ้าราคาสูงหน่อยนะครับ ไม่ว่าแบรนด์ไหนราคาสูง ราคาสเปคมาดีเราดูสเปคดียังไงก็ ดีแน่นอนครับ ไม่มีของดีที่ราคาถูกเกินความจริงครับ ไม่มีหรอกครับท้องตลาด ยังไงก็ คือซื้อโซลาร์เซลล์ก็1แบต2แผง3 body เม็ดหลอดแสงสว่างโอเคไหมสายขั้วต่อโอเคไหมโอเคสาย ยี่ห้อ NPV ค่อนข้างจะให้สายเบอร์ใหญ่มาด้วยนะครับใหญ่กว่าท้องตลาดเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับจะเป็นระบบ6โวลต์ท้องตลาดจะเป็นแผงนี้จะเป็นระบบ 3.2 โวลต์หมดนะครับ 3.7 3.2 ประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นระบบ6โวลต์แสงสว่างความแสงสว่างจะจ้ากว่านะครับค่อนข้างที่จะสว่างครับยังไงก็ ผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้ใครที่กำลังจะ สนใจ จะซื้อโซลาร์เซลล์นะครับซื้อแสงสว่างโซลาร์เซลล์ก็เอาคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางแล้วนะครับ1แบตนะครับ2แผง3 body เม็ดหลอด สาย รวมๆนะครับ คือยังไงถ้าของ ราคาสูงๆก็อย่างน้อยก็แบตดีแน่นอนครับของทุกอย่างมันแพงที่แบตนะครับแบตที่แบตสำคัญนะครับถ้ามันถูกมากแบตก็ราคาถูกครับเช็คราคาแบตไม่ต้องไปเช็คที่ไหนครับในแอปส้มเช็คได้ครับแบตก้อนนี้นะครับ แบตก้อนนี้ลูกค้าเช็คดูได้เลยครับถ้าไม่เชื่อผมเข้าไปพิมพ์ได้เลย คือแบตสเปคนี้นะครับ 3.2 20 แอมป์นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับยี่ห้อ NPV ทนแน่นอนครับรับรองจาก ช่างที่ติดตั้งเองกับมือครับ และซ่อมด้วยครับขอบคุณครับ